ไหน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 
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ละ
ตัดอะไร
กล้วยโอ้โหนี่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 สุกคาเครื่องจริง
ไหนอะ
นี่ไง
ว้ายใครกินไปนั่นน่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งสับนะขอดูกล้วยหน่อย
สุกคาเครือเลย อันนี้น่าจะเป็นนกหนูปูปีกอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนอ่ะกระรอกกระเลิก
ไม่น่าจะเป็นมันเหี่ยวธรรมดานะ
โอ้
อันนี้มันเต็มแล้วใช่ไหม
ฮะ
เอ้ยเสียวมีด ใครจะช่วยแบกอ่ะ เอาดีๆนะหล่นน้ำนะ
โอ้ยรองเท้าก็หู โอ้ยหน่อหามเลยเอา โอ้ย
พอไปไกลๆนะมีดขอเขายาว
ไม่สนก็ได้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่ตั้งลำตรงไหนดีอะ โอ้ยยานมีดได้บาท
ถอยก่อนถอยก่อนถอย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 
หนึ่งสอง สาม โอ้ยเครือเดียวเนาะ เฮ้ยคนละที่แม่นมาก
โอ้ย
มันหนัก โอ้ย มันไม่ได้เบาๆนะกล้วยอ่ะ
เอ๊บ โอ้ยรองเท้าก็ได้เนาะ
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้เป็นพิธีกรเงินเดือนค่าจ้างไม่รู้เท่าไหร่ใส่เกือบคู่ละ 30 บาทนะ
โอ้ ยคุณก็สร้างเว้าไปเนาะราชนี
โอ้ย ได้แล้วค่ะได้กล้วยละเครือที่สองเนาะ
เครือที่สองว้าวอุ้ยหนักนะนี่
ดีอ่ะหนักมีน้ำหนักดี
หนักอยู่เป็นกล้วยสุกค่ะโอ้ยมีคนมาเจิมไปซะแล้ว พี่ว่ากระรอกแน่นอนเลยเนี่ย
เป็นไปได้
ถ้ากินลักษณะเนี้ย
กินทิ้งกินขว้างมากนะ
กินเสมือนหนึ่งว่ามันเป็นเศรษฐี ไอ้กระรอก
<laughs> มันกินทีละครึ่งลูกครึ่งลูกอ่ะ
เฮ้ย จะปวดท้องอ่ะ
เอา
เดี๋ยวปวดท้อง โอ้ย ตาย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 
ข้าศึกโจมตี
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อะไร
ปวดท้อง
อะไรของเขาเนี่ย โอ้ยกำภู เดินก้นบิดไปนู่นละ
ไม่ไหวแล้ว
เอาวางไว้ท้ายรถก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ไปเร็วๆวิ่งไปเดี๋ยวจูด
เอ้ย เดี๋ยว
โอเครีบมานะ
โอ้ย
มาแล้วเหรอ
มาละ
โอ้โห
โอ้ย
คุณกำภูเนี่ยมีอยู่สองเรื่องนะคะ
แม่ คนเรามันก็
เรื่องกินแล้วก็ถ่าย
มันคนก็มันก็ต้องถ่ายดิคุณรัชนี
โอ้ย
โอ้ ย ตอนนี้
จะทำยังไง
เดี๋ยวนะ เขาตัด กล้วยกันยังไงวะเขาตัดกล้วยกันยังไงวะ
เอามีดเล็กค่ะพี่ค่ะเอามีดเล็กๆอะค่ะมาเฉาะ
จริงๆมีดใหญ่เขาก็เฉาะกันนะแต่ว่าเขามีวิธีเดี๋ยวนะ เขาตัดจาก หัวไปท้ายหรือท้ายไปหัววะ
แต่ ชันขึ้นค่ะชันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เอาอันนั้นตั้งแล้วเอาอันนี้ชันขึ้นอย่างเงี้ยยกขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งลงไปแล้วเอาใช่ค่ะไปด้วยค่ะ
เหรอ ตัดยังไงก็โดนเดี๋ยวไปเอามีดเล็กกัน
ใช่มานี่วิธีเอาไปเอามีดมาแล้วจะตั้งไว้ให้นะคะ โอ้โหหนักมาก <laughs> ยกมือเดียวไม่ขึ้น <laughs>
นั้น
มีดไม่ค่อยคม
ที่ไหนได้เนี่ยเสียหายเลย
นั่นโดน
เสียหายละ
โอ้ย
ไม่ เนี่ยเสียหายเลยจ้า
วางมืดก่อน ตั้งกับดินพี่กำภูตั้งกับดิน ชันขึ้นเอาด้ามมันตั้ง อย่างนั้นแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวโดนหน้าตัวเอง เดี๋ยวจับให้ โอ้โหกล้วยอะไรมัน สับไปสับมา
เฉาะกล้วยนี่ยังมีปัญหาเลยนะ
เอ้ยหัก
ปลูกได้แล้วก็ยังมีปัญหาอีกนะ
ดูสิรอยขูดอะไรก็ไม่รู้
แต่เคยเห็นลุงแกสับไหมโชะโชะโชะเลยนะ
มีดมันต้องคม
เอา
ด้ามมันต้องไม่โดนไปโดน นางสั้นละ เอาแหลมแหลมแทงลงไปแทงสองข้างฝั่งให้มันสองฝั่งให้มันมาหากัน
คือทฤษฎีเป๊ะเถอะล่ะสิ
แน่คือมาบอก
เอา
สิได้ฮับให้
ซื้อบ่ค่อยบ่ต่อยอย่างนะนี่ยัง
ก็บอกสิว่าใกล้จะขาดแล้วสิได้ฮับให้เนาะ เอาไปเปิดท้ายขายกล้วยกันดีกว่าเรา30 30 30 120แล้วนะ
มาเป็นตะลุ่ยเนาะ มาเป็นตะลุ่ยย้อนเนาะแม่ใหญ่เอ้ย เอาไปบ่มก่อนส่วนตัวเดี๋ยวเอา ไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อสัว แต่อันนี้สิ
เอา พ่อคือเอามอเตอร์ไซค์ออกได้เนาะ
ไปสายพะยาย ไป
ไปซื้อกับแก้ม
นี่ตังเราติล่ะ นี่แล้ว ป๊าดโถ่ กับแก้ม
ไม่ใช่กับข้าวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กับข้าว
ไม่ใช่กับข้าวใช่ไหม
กับแก้มคือที่ทาแก้มนั่นแหละ
อ๋อค่ะค่ะ
ทาแก้มนะ
อืม ที่เห็ดดีทางนี้
อ้าว ชนีเอ้ยเคยเป็นบอ เคยเป็นบอเกษตรกรนะฮะ เคยเฮ็ดบอ หนังสือพิมพ์ก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละ <laughs> เอาไว้ห่อกล้วย
กวางกลางกว้างๆสิคะคุณพี่ไปกวางแคบขนาดนั้นแผ่ แผ่ใหญ่ๆเออ โอ้เหมือนพ่อค้าเปิดท้ายขายของเลย
เชิญครับกล้วยครับ กล้วยครับ
กล้วยมีชื่อยี่ห้อไหมคะ
เชิญครับกล้วยส้มจุกครับหรือจะเป็นกล้วยตากเอาไปทำตากให้เอาไหมครับ มันก็จะเป็นกล้วยตากส้มจุกครับ นี่ ต้องให้แม่ทองนาคฉลอง
โอ้โหหวีก่อนเครือก่อนก็แม่ทองนาคฉลอง
ดีครับ สบายตัวว่ามือนี่
สบาย
แมนบอคือเสียงแหบๆนะ
ยังนี่ ยังนี่
เสียงแหบๆนะไม่สบายป่ะแม่
ไม่เป็นไร
เหรอ แซ่บบ่
แบบ
กล้วยสุกคาเครือ กล้วยสุกคาเครือ แซ่บใช่ไหมแม่
เจ็บอยู่
วันนี้กินทั้งทุเรียนกินทั้งกล้วยนะแม่เนาะ ได้กินจนได้เนาะ
อ้าวเสร็จเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บ่มไว้สักน่าจะ
3 ปี
โอ้ย บ่แม่นไหว้เด้อ บ่ม3 ปีอันนี้บ่มกล้วย น่าจะประมาณสัก3 วัน
โอ
ก็จะได้กล้วยสุกเหลืองน่ากิน
้ ถ้า 3 วันต้องเอากลับกรุงเทพด้วยอ่ะ
ก็คุณจะเอากลับก็เรื่องของคุณก็เอากลับบางส่วนก็ได้
ได้ถ้างั้นเอาไปบ่มไว้ในบ้านก่อน
บ่มไว้ให้ตาแหวงกินมั่งก็ได้
ได้งั้นก็บ่มไว้สัก
จ้ะ
2 คืนก่อนนะคะคืนนี้ แล้วก็อีกคืนพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามันสุกเราก็จะได้แบ่ง สมบัติกันนะคะโอเคดูท่าแบกกล้วยไปบ่มนะคะ เป็นไงคะแฟนๆคะชื่นใจแทนเนาะ ชื่นใจแทนกำภูเนาะ ลงทุนไปแล้วก็ได้กินแล้วอ่ะ <laughs> เอาละค่ะ3 วันแล้วนะคะ กล้วยสวนคุณกำภู ห่อหนังสือพิมพ์เอาไว้เมื่อวันเสาร์ วันนี้3 วันแล้ว ห่อหนังสือพิมพ์เอาไว้3 วันผลเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย แพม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 โอ้ เฮ้ย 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 จะได้กินกล้วยสวนกำภู เฮ้ย เอ้ย ลูกใหญ่อยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังมีเขียวๆอยู่บ้างเนาะ ก็ถือว่าได้กินเนาะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ โอ้โห สุดยอดเลยคุณกำภู <laughs> โอเคอยู่นะ